สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ บี ที เอส สาขาพารากอนค่ะ แต่เอ๊ะทำไมโผล่ที่ร้าน ChaTraMue ทุกครั้งที่แม่มาที่นี่แม่ชอบ อ่า มาทานกาแฟโบราณร้าน ChaTraMue ค่ะ ราคาก็ กำลังโอเคค่ะ เพิ่มกับรสชาติและภาชนะที่เขาใส่โอเคมากเลย หันไปเจอเด็กปุ๊บ <laughs> อากาศมันร้อนค่ะ น้องขอ Dairy Queen ไซส์ S สักแก้วหนึ่ง ถามว่าถ้าทำไมที่พารากอน ไม่ได้อยากมาออกมาข้างนอกเท่าไหร่นะคะ แต่วันนี้เรามารับประกาศนียบัตรค่ะ ซึ่งอยู่ในมือเราแล้ว ปริ๊งปริ๊ง สอบไปเมื่อตอนปีที่แล้วอะค่ะ ตอนต้นช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ วันนี้เราเพิ่งมารับ เพราะคิดว่าถ้าไม่มาเดี๋ยวสถานการณ์แย่กว่านี้จะเข้ามาข้างในลำบากนิดนึง ก็เลยคิดว่ามารับดีกว่า วันนี้เราเลิกเรียนออนไลน์ไวค่ะ ก็เลยมารับ แล้วก็ทุกอย่างยังเหมือนเดิมค่ะ ยังมีคนมา ช้อปปิ้ง แต่ก็ยังบางตานะคะ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบชั้นหนึ่ง ต้นไฟฟ้าสถิต อืม คุณแม่ชอบร้านนี้ค่ะ ชอบร้านนี้ ถ้ามาที่พารากอนนะคะ ก็จะแวะร้านนี้ กาแฟแก้วละ สี่สิบบาทค่ะ อร่อยมาก